สวัสดีตอนเย็นที่อ่าวทองคำครับผม แมงดาทะเลติด อวนมาเดี๋ยวผมจะปล่อยนะ แมงกับแมลงแตกต่างกันที่ขา นะแมลงมี6ขาแมงมี8ขา แต่ว่าแมงดาทะเลเนี่ยลองนับขาดูมันมากกว่า8นะครับผม2 4 5 6ซ้ายฝารวมกันแล้ว12ขานับดู1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับผม แต่เขาก็เรียกว่าแมงดาทะเล <laughs> นะครับผมขาเกินหลักวิชาการนะ ทีนี้แมงดาทะเลเนี่ย จะเมาหรือไม่เมาให้ดูที่หาง ถ้าหางเป็นรูปสามเหลี่ยมมันเล็กขูดชาร์ปเนี่ยไม่เมาถ้าหางกลมเนี่ยเมานะก็ให้ดูหางนะเวลาซื้อแมงดาเนี่ย หางสามเหลี่ยมไม่เมาหางกลมเมาครับผมนะผมจะปล่อยลงทะเลละตัวนี้ นะครับผม ไป ลงไปแล้ว นะครับผม เธอมีความสามารถในการไต่หนองคลื่นตีขึ้นมาอีกหน่อยนะ แต่นี่ปัญหาเพราะเธอสามารถขึ้นมาวางไข่บนชายหาดได้แล้วก็ไปเติบโตในทะเลครับผมสวัสดีครับ